ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้ร่วมกันวางพวงมาลาแด่ผู้สร้างนครภูเก็ตสามสมัยค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในการวางพวงมาลาสักการะพระยาวิชิตสงครามเพื่อเป็นการยกย่องและเชิดชูเกียรติผู้สร้างนครภูเก็ตสามสมัยค่ะ นายสมาวิทย์ สุพันภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาสักการะพระยาวิชิตสงครามณบริเวณอนุสาวรีย์พระยาวิชิตสงครามทัศน์รัตนดิลกณภูเก็ตตามโครงการเชิดชูบรรพชนผู้สร้างนครภูเก็ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสาโรจน์ อังคณาพิราชนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตหัวหน้าศูนย์ราชการหน่วยงานภาครัฐเอกชนและลูกหลานสายสกุลรัตนดิลกณภูเก็ตเข้าร่วมซึ่งจัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความเคารพและยกย่องเชิดชูเกียรติผู้สร้างนครภูเก็ตพระยาวิชิตสงครามเป็นผู้เป็นเจ้าเมืองภูเก็ตสามรัชกาลที่พัฒนาเมืองภูเก็ตให้เจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ปลายรัชกาลที่สามต่อเนื่องมาจนถึงรัชกาลที่ห้าและได้มีการบุกเบิกทำเหมืองแร่ดีบุกบริเวณรอบอ่าวทุ่งคา
โดยพระยาวิชิตสงครามได้ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ด้วยคุณงามความดีและคุณประโยชน์ที่ได้สร้างความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ พร้อมทั้งการดูแลทุกสุขของประชาชน และการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เทศบาลนครภูเก็ตจึงได้จัดพิธีวางพวงมาลาสักการะพระยาวิชิตสงครามในครั้งนี้ขึ้น